ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน Sakura Japannn นะคะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปฉีกขาแบบง่ายๆนะคะ คือว่าเราจะเริ่ม warm up ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะฉีกขาได้ การฉีกขาเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ความจริงแล้วไม่ยากเลยนะคะ แค่อาจจะต้องใช้เวลาใช้ความอดทนนิดนึง การฉีกขาเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเริ่มทำได้ ไม่ว่าจะอายุเยอะแล้วหรืออายุน้อยก็ตามนะคะ แต่เราก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆฝึกไปอย่าหักโหมนะคะ บางคนอาจจะได้เร็วภายในไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์ หรือบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นหลายเดือนในการทำขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อของเรานะคะ แล้วก็ความอดทนแล้วก็ความสม่ำเสมอของเรานะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ เราจำเป็นที่ต้อง warm up กล้ามเนื้อขาของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำฉีกขา ถ้าเราไปฉีกขาเลยทันทีเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะบาดเจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง warm up ดีๆ ก็เราก็มาเริ่ม warm up กันเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเจแปนชอบ warm up เส้นข้างหลัง hamstring ตรงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันแบบสำคัญมากๆเลย แล้วถ้าเกิดว่ายิ่ง hamstring ของเราอ่ะแบบอ่อนแบบ loose อย่างเงี้ย เราก็สามารถฉีกขาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ท่าแรกนะคะ เราจะเอาขาคู่กัน แล้วก็ตั้งปลายเท้าขึ้น แล้วก็จับปลายเท้านะคะ ถ้าใครไม่ได้เนี่ยจับข้อเท้าไปก่อนได้ แล้วก็ ก้มลงไปให้แบบหัวติดเข่า พยายามอย่าให้เข่ามันงอขึ้นมาเนาะ เราจะทำ10 หรือ 20 วิก็ได้ แต่วันนี้เราจะทำ10 วิแล้วกันเนาะ ท่าที่2นะคะคือจับแบบใต้อุ้งเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามดึงขึ้นไป ถ้าไม่ได้ก็อีก เราก็จับแค่ข้อเท้าได้อีกเหมือนกันนะคะ พยายามยืดหลังไว้ให้หลังตรง แล้วก็ดึง ขาขึ้นมา เราจะรู้สึกตึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะค้างเอาไว้อีก10 วินะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ สานมือเหมือนเดิม ค่อยๆยกขึ้นมา ตอนแรกอาจจะแบบงอขาก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แล้วเราค่อยๆยืดออกไป เริ่มนับนะ โอเค แล้วเราก็จะมายืดแบบสะโพกกันนะคะ โดยการที่เราแค่ ขาชันแบบนี้เนาะ แล้วก็งอเข่าขึ้นมาข้างหนึ่ง เอาข้อเท้าติดกับเข่า แล้วก็ดันมันออกไป เอามือช่วยดันก็ได้ พยายามยืดหลังให้ตรง หรือ option ที่2ก็ได้นะคะ สามารถที่จะนอน เอาขาไว้ท่านี้ แล้วก็ดึงเข้ามา อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใครอยากจะทำ option ไหนก็สามารถเลือกได้เลย แต่วันนี้จะทำ option นี้ ก็ค้างเอาไว้10 วิ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำ half split นะคะ ซึ่งก็แค่เริ่มจากชันเข่าแบบนี้ใช่ไหม เอาเข่าเนี้ยไปข้างหน้า มันก็จะเป็นตั้งฉากพอดีใช่ไหม เราอาจจะเลื่อนไปนิดนึง เพื่อให้เราโน้มตัวไปข้างหน้าได้ เราจะรู้สึกตึงตรงสะโพกตรงนี้ แล้วก็ทำค้างไว้ เราก็จะค้างเอาไว้10วินะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลงไปไม่ได้อย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบจับไว้หรือเอามือจับแบบนี้ แต่เราอยากจะพยายามทำให้หลังตรงให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ยืดกล้ามเนื้อได้มากกว่าที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่ง แล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะ ก็จะตึงตรงนี้ ยืดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมายืดตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ก็คือแฮมสตริงตรงนี้เนาะ โดยการที่เอามือเนี่ยวางไว้ตรงนี้ ตั้งปลายเท้าขึ้น แล้วก็ก้มลงไป ถ้าก้มติดก็ติดเลย ถ้าไม่ติดก็ไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ ให้มันรู้สึกตึง ให้รู้สึกยืดนะคะ แล้วก็ระวังนะคะ อย่าก้มแล้วแบบทิ้งขาตรงนี้ลงไปนะคะ ทำให้ตรงนี้เป็นเส้นตรงไว้ แล้วเราก้มไปข้างหน้า แบบไม่ลงแบบนี้เนาะ ก็แบบนี้ละค้างไว้ อีกข้างนึงด้วยนะ เราก็จะตั้งปลายเท้าไว้ เอามือจับ แล้วก็ก้มลงไป พอเรา warm เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะค่อยๆเริ่มฉีกขานะคะ เริ่มจาก half split ที่เราทำเมื่อกี้ก่อนคือ lunge ท่า lunge เมื่อกี้เนาะ lunge ลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วค่อยๆกระดึบกระดึบขาหน้าออกไป ค่อยๆเลื่อนขาหน้าออกไป ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ติดเองนะคะ ถ้าใครไม่ติดเนี่ยไม่เป็นไรค้างไว้แบบนี้ แบบดันเอาไว้เท่าที่เราทำได้สูงก็ไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่เราควรที่จะค้างไว้แล้วก็ค่อยๆกด ค่อยๆกด ค่อยๆกดลงไปนะคะ ทุกครั้ง เพราะว่าถ้าเราค้างไว้เฉยๆอย่างเงี้ย มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ถ้าเราค่อยๆกดกดกดลงไปหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อค่อยๆยืดค่อยๆยืดแล้วก็ ลงไปจนติดนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังเลยอย่าให้สะโพกเป็นแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะเท่ากับว่าเราแบบไม่ได้ฉีกขาด้านนี้จริงๆอย่างนั้น เราต้องคว่ำสะโพกลงดีๆ ถ้าใครติดแล้วเนี่ยเอามือจับอย่างนี้เพื่อช่วย ดันตัวให้แบบสะโพกมันมาข้างหน้าได้ ก็ดันไว้ค่ะ แล้วเราก็ทำอีกข้างนึงด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะทำ over split นะคะ คือ split ปกติติดแล้วอย่างเงี้ยอยากจะทำให้มัน over ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะหาของมาวางเพิ่มนะคะ แบบเก้าอี้ foam roller หรือ อะไรก็ได้ที่มันแบบสูงขึ้นมานิดนึงเราก็จะค่อยๆเริ่มจากตรงนั้นไปนะคะ สิ่งที่เจแปนชอบทำมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะทำแบบ over split เนี่ย ก็คือเริ่มแบบ วางไว้เท้า เอาเท้าแบบวางไว้ตรงเนี้ย ครั้งนี้ก็ไว้ยังไงก็ได้ แล้วก็ก้มไปข้างหน้านะคะ เพื่อแบบยืดกล้ามเนื้อตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะแบบสูงกว่าปกติ เวลาที่อยากจะเริ่มทำ over split เนี่ยเราอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเริ่มสูงมาก ค่อยๆเริ่มจากทีละนิด ถ้าฉีกขาติดแล้วใช่ไหมเราก็ค่อยๆเริ่มจากแบบนี้ ค่อยๆ ค่อยๆตั้งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆก็ได้ มันก็จะทำให้เราค่อยๆได้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราลงได้แค่แบบอย่างเงี้ยเราก็อาจจะค้างเอาไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบกดลงไปเลยอะไรเงี้ย คือแบบให้มัน hang ไว้ แบบให้กล้ามเนื้อได้แบบค่อยๆ feel เนี่ย ถ้าไม่ติดก็วางไว้แบบก็ดึงตัวไว้แบบนี้ได้ ถ้าติดแล้วก็เอาลงไปเลย ใช่ แล้วก็ค้างไว้ แล้วก็เวลาทำฉีกขาเนี่ยบางทีมันจะเจ็บมากใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแบบก้มเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มไม่เจ็บแล้ว อยากให้ค่อยๆดึงตัวขึ้นมา มันก็จะเพิ่มแบบองศามากขึ้นนะคะ มันก็จะรู้สึกแบบตึงมากขึ้น ยืดมากขึ้น มากกว่าก้มไว้แบบนี้ นี่ก็คือวิธีการง่ายๆนะคะ ที่เราแบบจะเริ่มฉีกขาค่อยๆ warm up ก่อนจะแบบไปฉีกขาอะไรอย่างนี้ การฉีกขาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็แบบทำแบบทุกๆวันหรือจะทำเช้าเย็นก็จะยิ่งติดเร็วมากขึ้นนะคะ แต่ก็อย่าหักโหมนะคะ อย่าแบบมาวันแรกแบบโอเค เราจะฉีกขาก็แบบฉีกขาเลยอย่างเงี้ย เราไม่ warm up ไม่ค่อยๆทำอย่างเงี้ย มัน overwork muscle อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเจ็บ แล้วก็แข็งกว่าเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะค่อยๆค่อยๆทำนะคะ แล้วก็การอาบน้ำอุ่นเนี่ย แล้วก็ค่อยมาทำฉีกขา เป็นตัวช่วยที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะมันทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยนิ่มลงผ่อนคลายลง แล้วก็ค่อยมาทำการยืดเนี่ย มันจะทำให้ฉีกขาลงได้เร็วขึ้น แล้วก็ทางที่ดีนะคะ อย่าฝึกฉีกขาบนเตียงเลย เพราะว่าฉีกขาบนเตียงเนี่ยพอเวลาฉีกแล้ว เตียงมันจะนุ่มมันก็จะยุบลงไปใช่ไหม เราก็จะแบบไม่ได้ติดจริงๆอ่ะ เราควรจะฉีกบนพื้นที่แบบแข็งหน่อย แล้วก็มีเสื่อรองอะไรอย่างงี้นะคะ เราจะได้แบบ รู้ว่าเราแบบติดถึงตรงไหนจริงๆอะไรเงี้ย เพราะบางทีฉีกบนเตียงแล้ว เตียงมันนุ่มอ่ะ มันก็กดลงไปขาเราก็ไม่ได้ฉีกตรง 100% จริงๆนะคะ แล้วก็การฉีกขาเนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้ช่วยสูงด้วยนะคะ ถ้าใครอยากแบบสูงขายาวอะไรเงี้ย ฉีกขาก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยจริงๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่เริ่มฝึกฉีกขาอยากจะฉีกขาให้ได้เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆทำบ่อยๆทำทุกวันอย่ายอมแพ้นะ เพราะว่าถ้าเราทำเรื่อยๆทำทุกๆวันเนี่ยแน่นอนว่ามันจะติดแบบ ติดแน่นอน แต่พอติดแล้วอะอย่าเลิกทำนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราอะมันมีการยืดตัวหดตัวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราควรที่จะค่อยยืดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อคงสภาพของกล้ามเนื้อเราไว้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องของ Sakura Japannn ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย